สำหรับคลิปวันนี้ค่ะหน่อยก็มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ ชาน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็เป็นอเมริกาโน่นะคะ น้ำอ้อยนั่นเองเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็ได้ไปตลาดค่ะ ได้ไปเจอน้ำอ้อยนะคะคั้นสดค่ะ ทีนี้ก็เลยนึกไปนึกมานะคะ อยากจะทดลองมาทำเมนูดูค่ะ ว่าเขาสามารถที่จะมาทำเมนูในร้านเราได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยได้มา2ขวดนะคะ นี่เลยพี่เล็กก็เป็นคนซื้อมานะคะ ขวดละเท่าไหร่นะคะพี่เล็ก
20 บาทค่ะ
ขวดละ20 บาทนะคะ ก็ได้มานะคะ ก็เลยอยากจะลองมารังสรรค์เมนูดู มาทำเมนูง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมาทำเป็นชาน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็เป็นอเมริกาโน่นะคะ น้ำอ้อยนั่นเองเนาะ ก็ขอเป็นเมนูง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะคะ ส่วนเมนูอื่นๆค่ะ ใครอยากที่จะให้หน่อยทำเมนูอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวหน่อยก็จะไปซื้อน้ำอ้อยมาอีกค่ะ เพื่อที่จะมาลองทำเมนูใหม่ๆดูนะคะ วันนี้หน่อยขอลองชิมทั้ง2แบบก่อนก็แล้วกันนะคะ เป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบที่หน่อยจะใช้นะคะ ก็จะมีกาแฟนะคะ Italian Roast ค่ะ เป็นคั่วกลางเข้มนะคะ เบอร์ 4 ของเรานั่นเองนะ ทีนี้ค่ะหน่อยก็จะใช้ชาไทยนะคะของ Oriental Coffee ค่ะ ก็จะเป็นชาที่นำเข้ามาเลยนะคะ เป็นชาของไต้หวันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะพิเศษหน่อยก็จะใช้ Golden Syrup นะคะ ของมิตรผลค่ะมาชงนะคะ เพราะว่าเขาค่ะสกัดมาจากน้ำตาลอ้อยนั่นเองนะคะ ก็พอดีเลยควบคู่กับน้ำอ้อยของเรานะคะปึ๊บเข้าไปเนาะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะมีตัวนมข้นหวานนมข้นจืดค่ะ หรือที่เราเรียกว่านมผสมนะคะ นมข้นหวาน2กระป๋องค่ะ นมข้นจืด1กระป๋องนะคะ หน่อยก็ได้ผสมมาใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำชาก็ชงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทำน้ำชาเก็บไว้แบบนี้นะคะ แช่เอาไว้ในตู้เย็น1คืน จะมีความเข้มข้นมากกว่าเดิมนะคะ2เท่าตัวเลยนะ แล้วก็ให้รสชาติที่ละมุนกว่าด้วยนะคะ จะมีนมสดนะคะ นมสดก็เอายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ หน่อยแบ่งนมสดมาใช้งานแบบนี้นะคะ บางคนค่ะ เอะใจนะ จะทำเป็นชาดำกับอเมริกาโน่มันจะมีนมสดได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมีกิมมิคท้ายนิดนึงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ลองไปชงกันเลยดีกว่าเนาะนะคะ วันนี้นะคะหน่อยก็จะใช้กาแฟนะคะ2ช็อตค่ะ โดยที่ดึงน้ำกาแฟออกมา2ออนซ์นะคะ ดูสายกาแฟของเราค่ะสวยไหมนะคะไหลออกมาดีหรือเปล่า เราได้น้ำกาแฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหอมกรุ่นมากเลยเดี๋ยวเราไปทำเมนูกัน โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มาทำเมนูแรกกันเลยนะคะนั่นก็คืออเมริกาโน่น้ำอ้อยนะคะเนาะ ง่ายๆค่ะอเมริกาโน่น้ำอ้อยนะคะเดี๋ยวหน่อยจะตวงความหวานก่อนค่ะโดยใช้ golden syrup นะคะ ทีนี้ค่ะด้วยความที่น้ำอ้อยของเราเนี่ยมันจะมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความหวานแบบเพิ่มเติมหน่อยแนะนำว่าให้ใช้น้ำอ้อยนะคะไปเลยค่ะหน่อยอยากได้แบบหวานปกตินิดนึงนะคะก็จะใส่ตัวน้ำเชื่อม golden syrup ลงมานะคะ จะช่วยในเรื่องของความหอมด้วยค่ะเพราะปกติแล้วนะคะ golden syrup เขาก็จะเป็นน้ำตาลอ้อยนะโอเคเราก็ใส่ลงมาเลยปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยหน่อยก็จะเลือกใช้อยู่ที่3ออนซ์นะคะ ใครชอบน้ำอ้อยเยอะๆก็ใส่เยอะได้เลยนะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครอยาก ไม่อยากแยกชั้นนะคะอยากจะคนลงมาทีเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะเพราะว่าสีของเขาก็ไม่ได้แตกต่างนะต่อให้แยกชั้นไปก็เดี๋ยวก็ผสมกันอยู่ดีใช่ไหม โอเคเดี๋ยวหน่อยจะทำให้แบบแยกชั้นเนี่ยแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเติมน้ำแข็ง น้ำแข็งก้อนน่าทานมากเลย ซื้อค่อยๆรินลงไปค่ะ นี่ เฮ้ยสีสวยอยู่นะว่าไม่ได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอเมริกาโน่น้ำอ้อยนะคะโอเคค่ะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำชาน้ำอ้อยกันนะคะหรือว่าชาไทยน้ำอ้อยนั่นเองเนาะ ง่ายๆค่ะคล้ายๆกับชาดำนะคะต้องบอกก่อนนะว่าอิงกันมาแบบสูตรเดียวกันเป๊ะๆเลยนะคะแค่เปลี่ยนจากน้ำกาแฟค่ะเป็นน้ำชานะคะทีนี้ค่ะใส่ golden syrup ค่ะมาที่1ออนซ์นะคะใครชอบหวานเยอะๆนะคะใส่ออนครึ่งค่ะใครชอบหวานน้อยใส่ครึ่งออนนะคะใส่ลงไปเลย ที่หน่อยใช้ตัวนี้นะคะหวานกว่าปกติหน่อยนะคะเป็นเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นชาดำค่ะชาดำมันก็ต้องหวานๆเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบหวานน้อยๆนะคะให้ลดลงมานะเพราะว่าน้ำอ้อยเขาก็หวานอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำอ้อยมา3ออนเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ นี่เลย รสชาติอเมริกาโน่ค่ะกับชาดำมันจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะเพราะว่าด้วยความที่เป็นชาดำเนี่ยส่วนใหญ่เลยเราก็จะนึกรสชาติออกเนาะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ความหวานนะคะหน่อยก็เลยเลือกที่จะใส่หวานไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็มาเลือกเทชาค่ะ น้ำชาหน่อยก็จะใส่2ออนนะคะ หน่อยจะเอาน้ำอ้อยเป็นหลักนะคะ แล้วก็เอาชาความชาๆค่ะเขาเข้ามาแบบช่วยให้กลิ่น อะไรพวกนี้ค่ะ โอเคขึ้นนะคะ เสร็จแล้วทั้ง2สูตรนะคะเนาะทีนี้ค่ะด้วยความที่เรามีทั้งนมสดมีทั้งนมผสมนะคะ อย่างที่หน่อยบอกไปตอนแรกนะคะ ว่าหน่อยก็จะทำนมสดน้ำอ้อยนะคะ อันนี้ต้องบอกนะว่าเป็นการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะเนาะหน่อยก็จะใช้นมผสมนะคะ เพื่อช่วยให้เขากลมกล่อมนะคะ จะใช้อยู่ที่แค่ 0.5 ออนนะ ความหวานเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ Golden Syrup ค่ะ 0.5 ออนเหมือนกันนะคะ หรือว่าครึ่งออน ชึบ ทีนี้ค่ะหน่อยจะใส่นมสดมาก่อนนะคะที่2ออนค่ะ ปึ๊บ ใส่ลงมา แล้วก็จะใส่น้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยหน่อยจะใส่มาที่3ออนค่ะ
เรียกฉัน
แยกได้เหรอ
ได้หรอ
พี่เล็กร้องขอมาค่ะว่าให้แยกชั้นนะคะ ตั้งไว้ก่อนเลย ลองดูนะ นะคะ
ช้อน
ทีนี้ค่ะ เราลองมาดูนะคะ เทน้ำอ้อยไปด้านบน เขาจะแยกชั้นได้ไหมลองดู ก็แยกได้อยู่นะ ก็มีความเป็น ชั้นอยู่นะคะ เนาะ โอเค ตอนแรกหน่อยก็ไม่ได้คิดว่าจะแยกชั้นนะคะ เพราะว่าด้วยสีเขามันคล้ายคลึงกันมากนะคะ ก็เอาตามใจคนดื่มก็แล้วกันนะคะ เนาะ ก็สรุปแล้วก็แยกได้เหมือนกันนะคะ ใครอยากจะชงแบบแยกชั้นไปให้ลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลองมาทดลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นอะไรที่หน่อยลุ้นมากเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ว่าเขาจะออกมา กุดหรือเปล่า <laughs> ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันเลย โอเคค่ะ หน่อยก็จะมาเริ่มชิมอเมริกาโน่น้ำอ้อยนะคะเนาะเดี๋ยวหน่อยขอชิมน้ำอ้อยก่อนดีกว่า ชิมที่ชั้นล่างก่อน น้ำอ้อยเขาจะมีความแบบเพิ่มเลเวลความหวานขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหน่อยใส่ golden syrup เนาะ แต่ด้วยความที่ความหวานของเขาค่ะ เขาไม่ได้หวานตัดขานะคะ เขาหวานแบบมีความอ้อยเพิ่มขึ้นมา เพราะว่า golden syrup เนี่ยค่ะ เขามีความกลิ่นหอมๆอยู่แล้วนะคะ ช่วยทำให้น้ำอ้อยของเราหอมขึ้นไปอีกเลยนะคะ หอมขึ้นไปอีกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองชิมหน่อย ต้องบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าแถวบ้านใครค่ะ มีที่เขาขายน้ำอ้อยแบบคั้นน้ำนะคะ ไปซื้อมาทำเลยค่ะนะคะ หน่อยต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ปกติหน่อยเป็นคนทานอเมริกาโน่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอมาเจออเมริกาโน่น้ำอ้อยค่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work อะนะคะ มันได้ทั้งความหอมนะคะ ได้ทั้งความแบบกาแฟลงมานะคะ มันจะทำให้แบบละมุนนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าร้านไหนนะคะ มีอเมริกาโน่น้ำอ้อยนะ หน่อยก็จะเข้าไปซื้อนะคะ ชาหน่อยก็จะเน้นไปทางน้ำอ้อยมากกว่านะคะ เพราะว่าอยากให้เป็นแบบเหมือนชาน้ำอ้อยประมาณนี้นะ จะออกมาเหมือนตามที่หัวคิดหรือเปล่า อันนี้เขาจะมีความแบบน้ำอ้อยหวานกว่าปกตินิดหนึ่งนะคะ หวานกว่าตัวนี้นะ เพราะว่าหน่อยก็เพิ่มไซรัปขึ้นไป1ออนนะคะ แต่ความหวานของเขาเนี่ยค่ะ หวานแบบหอมๆ หวานแบบละมุนละมุนนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อยด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะลองคนชาลงมาดูค่ะ ว่าจะได้ตามที่คิดหรือเปล่า อยากให้มันเป็นชาน้ำอ้อยนะคะ ทุกคนคิดภาพตามค่ะ เป็นชาดำที่มีรสชาติของอ้อยนะคะ เข้ามาค่ะ แบบนั้นเลยนะคะ มีหอมชา มีหอมอ้อย แบบนั้นเลยนะคะ ชาดำที่เป็นหนึ่งทางเลือกของชาดำค่ะ ที่อร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะ สูตรที่หน่อยทำจะเป็นสูตรแบบหวานปกตินะคะ ยกเว้นอเมริกาโน่นะคะ เพราะว่าตัวอเมริกาโน่เนี่ยค่ะ ด้วยความเข้มของกาแฟเขาจะมีความหวานที่แบบเบาลงมานิดนึงนะ เดี๋ยวตัวนี้ขอคนเลยก็แล้วกัน เพราะว่าน้ำอ้อยอยู่ด้านบน ด้านล่างเป็นนม หุยน้ำอ้อยนมสดก็ไม่แพ้กันนะ ตอนแรกนะคะ ยังคิดอยู่ในใจว่าน้ำอ้อยกับนมสดเนี่ยเขาจะเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ มันจะคล้ายๆกับพวกนมสดคาราเมลประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากคาราเมลเป็นน้ำอ้อยนะคะ มันจะหอมแบบน้ำอ้อยเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็กลมกล่อมมากนะคะ กินแล้วมีความละมุนค่ะ กินแล้วแบบไม่ได้หวานโดดหวานเลี่ยนขนาดนั้นนะคะ หน่อยว่าเด็กๆน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าอร่อยเลยแหละ มันมีความหอมค่ะ หอมแบบหอมคล้ายๆกับนมหมีอ่ะ แต่ว่าหอมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ไปเยี่ยมเลยนะคะ ทั้ง3เมนูค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วนะคะ ได้ผลยังไงนะคะ ลองนะคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ หรือว่าใครค่ะ อยากให้หน่อยนะคะ ใช้ อุปกรณ์ตัวไหนนะคะ หรือว่าวัตถุดิบตัวไหนนะคะ อยากให้หน่อยที่จะมาแชร์สูตรแบบนี้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะไปหาวัตถุดิบตัวนั้นนะคะ มาทำคลิปให้นะคะเนาะก็จะมาแชร์สูตรแบบอร่อยๆแบบนี้ให้ชิมกันอีกนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหน่อยก็ขอตัวไปดื่มต่อนะคะ สวัสดีค่ะ